ยังจมซ้ำๆในทุกตอน อยากจะหยุดไฟมันหมุน แม้เวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อนได้แค่ในความคิด ในชีวิตที่คงแบบเธอก็เป็นไปแล้ว
ขอบคุณครับผม ผมขอใช้เวลาตรงนี้สั้นๆนะครับพูดถึงนักดนตรีทุกคนนะครับที่มาร่วมสร้างเพลงนี้ขึ้นมา เพราะว่าผมไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ ผมจะจำชื่อเขาให้ได้นะ คนแรกครับคุณแนตตี้ครับจิรุตตันติวรอังกูลครับเป็นผู้ที่เรียบเรียงดนตรีเพลงนี้ขึ้นมาครับ คนที่สองนะครับ พี่ตี้ครับกรกฎศรีธวัชชัยครับ เป็น ผู้ที่สร้างสรรค์ลายเบสอันเฉียบคมนะครับ คนที่สามครับมิสเตอร์เควินวิดโดนะครับ สำหรับลายกลองอันเฉียบขาดนะครับ พี่สมิธครับสมิธบุญญยันครับสำหรับ เสียงเปียโนอันแสนหวาน ทุกคนปรบมือให้น่ารักมากนะ คุณแจ็คครับอภิสิทธิ์วงศ์โชติสำหรับลายออเคสตราที่ ผมไม่มีวันจินตนาการไปถึงนะครับ พี่ไก่สุธีแสงเสรีชนนะครับ ที่อดทน mix เสียงและคุมร้องผมเป็นเวลาเจ็ดชั่วโมง ขอบคุณพี่บอยกฤษยพงศ์ครับที่แนะนำตลอดการทำงาน มีใครอีกไหม ขอบคุณคุณแม่ของผมครับที่คอยดูแลเรื่องจิปาถะต่างๆทำให้ผมไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องแต่งเพลง สุดท้ายนี้ครับ พวกเราเป็นศิลปินจากค่ายเล็กๆชื่อว่า loveis นะครับหลายคนอาจจะไม่เคย ได้ฟังเพลงเรามากนัก ที่ผ่านมาเรามี กำลังทรัพย์ไม่ค่อยมากนะครับแต่ผมเชื่อว่าหลังจากคืนนี้ไปพวกเราจะมีกำลังใจเหลือเฟือครับขอบคุณนายเพลงครับผม วงการเพลงไทยจงเจริญ